เดี๋ยวสิพาไปเติมมือนี่ละ เอาปล่อยพี่ออกมา โอ้ โอ้ย ลูกมันใหญ่ไปเว้ย โอ้มาเล่นบอลน้ำแม่นนะมาโอ้ โอ้มาเล่นบอลน้ำแม่นโอ้ เนี่ย มาหัวเจ้าเล่นบอลด้วยบัดนี้ เจ้าเล่นหรอบัดนี้เอ้าเล่นกันเองหรอบัดนี้ เล่นกันเองหรอบัดนี้ เล่นกันเองหรอบัดนี้ ไปเร็วๆบอลมันวิ่งไปแล้วนะ อันแน่แว่นนะชอบแว่นนะชอบมันวิ่งอ่ะแว่นนะชอบ โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอามันมาลูกเอามันมาโอ้ยมันบอแลน บอลมันไม่วิ่งอะบอลมันไม่วิ่งอะ บอลทำไมมันไม่วิ่งเอามันวิ่งแล้วลูกมันวิ่งแล้วมาเร็วๆเอาเร็วๆเร็วๆ เจ้าเรียนแล้วมันเจ้าเรียนแล้ว อันแน่อันแน่ มันทำไมมันไม่วิ่งอ่ะมัน ทำไมมันไม่วิ่งอ่ะเอาวิ่งเลยเอาติ้งติ้งติ้ง พี่โอไปไหนวะ ไปหาขี้ง่วยอีกเหรอมึง จะเอากับกูบ่โอ้ โอ้มึงจะกับกูบ่โอ้กูจัดการมึงเลยโอ้ มันคืออะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะเนี่ย โอ้ยมันคือเป็นสูงสูงวะแว่นตกนี่สิเป็นจังไดวะ แว่นจะไปใจหรอก แว่นจะไปไหน โอ้ ไปเดินเล่นดีกว่าอากาศดีมากๆเลยอ่ะแว่น ไปที่ละโอ้ไปไปไป ไปไป โอ้มึงฉี่ไปขี่ปะโอ้ โอ้ฉี่เฉยอ่ะ อย่าไปกวนน้องดิล่ะน้องฉี่อยู่อ่ะแว่น เอ้า แว่นไปก้อนดอก แว่นไปหาดอกไม้แว่นเป็นคนมักสวยมักงามอ่ะ แว่นทำไมต้องเข้าแต่ป่าดอกไม้ด้วยอ่ะ โอ้ไม่เห็นจะชอบเลย เฮ้ยกูมักนะแบบอันนี้ พี่แว่นออกมาลูก เอ้าไหนบอกว่าไม่ชอบไง ออกมาออกมาออกมา ไป ไปไปไป เดิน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  เฮ้ยแว่นกินไม่ได้ลูก ให้ดูเฉยๆห้ามไปกิน เฮ้ยพี่โอ พี่โอก็กินไม่ได้ห้ามกินลูก โอ้ย ข่อยคือเมยน้ำไว้รุ่นกินดอกไม้แถวบาดนี่ โอ้ยโอ้ย ไม่กินลูกไปเลยเข้าบ้าน เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ลูก ไป อือก่อนไป ไม่ หุ่นไหวเอาแว่นนะ โอ้มันกลับไปอย่างละโอ้โอ้มันกลับไปอย่างละโอ้ โอ้ อย่ามากวนโอ้ได้ไหมแว่นอ่ะ อยู่ใครอยู่มันได้ไหมแว่นอ่ะเดี๋ยวโอ้ใส่แว่นเลยนะโอ้บอกแล้วไงโอ้บอกแล้วไง ไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้วทุกคน วัด บอกว่าอย่าไปกินมั่ว ถ้างั้นไม่พาออกมาอีกนะ กินขี้ดินเลยบัดนี้โอ้ วุ่นวายเว้ยสูดิ วุ่นวายเว้ย วุ่นวายเว้ยนี่ ไปไหน ไปไหนมานี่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  ดูพี่แว่นนะทุกคน พี่แว่นนะชอบเคี้ยวดินเล่น <laughs> ไม่กินนะ ตุงนุ้ยตุงนุ้ย เอาตุงนุ้ยตุงนุ้ย แหม เอาแว่นแว่นแว่น แว่นมาเล่นกับโอเร็วแว่น แว่นจะไปไหนอะแว่น โอ้ยบักกระจกที่ซับหัวสูเลย โอ้ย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  ไม่เอาลูก โยกออกไปอยู่นี้ เฮ้ยไปไปไปเข้าบ้านไปลูกไป ไปเข้าบ้านนะ ไปแล้วไปเร็วๆ โอแว่นเห็นดอกไม้อีกแล้วอ่ะ โอแว่นเห็นดอกไม้อีกแล้วอ่ะ จะเอโอเลย จะเอโอเร็ว บอกว่าอยากเคี้ยว เคี้ยวก้อนหินดูนะ ดูนะ เคี้ยวก้อนหินนะ ที่อันที่เคี้ยวไม่เคี้ยว ไอ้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 โอ้ยแว่นอย่าเข้ากล้องอ่ะแว่นอย่าเข้ากล้องอ่ะป้าป้าแว่นอย่าเข้ากล้องอ่ะ ดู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 ไปกัดหางแม่ทำไมอ่ะ ฮะ กัดหางแม่ทำไม โอ้ย กัดเชียดเลยแบบนี้ แน่อย่าทำลูก นะ ไปไปไปเลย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  ไปเลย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  เที่ยวน่ารักจังเลยวะเที่ยวน่ารักจังเลยวะ พี่แว่น เอาแว่นเอาแว่นมาเล่นกับโอ้เร็วๆว่าแว่นนะ โอ้ยบอกว่าแยกกวนแยกกวนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตาย โอ้ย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  นี่ไงนี่ไงนี่ไง ว้าย พี่โอเลิกเล่นหางแม่ได้แล้วลูก ป้าโอป้า ป้าโอป้าตรงนั้นมันมีทอน่ะโอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พี่แว่นห้ามไปเอาขี้วัวมาอีกนะลูก พี่แว่นมาเร็วๆแว่น มาเร็ว เอาแว่นมาเร็วๆเอาหมอยักษ์ เอาหมายักษ์ค่ะ หนูเป็นหมายักษ์ค่ะหนูเป็นหมายักษ์ เป็นหมาบ้านยักษ์ ใช่ไหมแว่น แว่นเป็นหมาบ้านยักษ์บ่ลูกแว่นเป็นหมาบ้านยักษ์บ่ลูก มีแต่ขี้ดินอะไปเข้าบ้านได้แล้วลูกไป ออกมานานแล้ว มากระจกมันสิซับหัวจะไปเล่นได้มันสิเด้อเดืองดัง พี่แว่น แว่น มาลูกมันจะเด้อเดืองดังนะ มันสิเด้อเดืองดังนะ เฮ้ อะดิงดิงดิงอะดิงดิงดิงเอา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  อันไหนอันไหนโชว์สเต็ปหน่อยนิดนึง แว่นไปไหนมา พอแว่นกับไปย่างเลาะติ แว่นกับไปย่างเลาะตัว มาแว่นนะ เดี๋ยวมาลูก มามามา ไปกินข้าวได้แล้วค่ะ เร็วๆดูนะทุกคนกำลังซนเลยอ่ะ เดือน หนึ่งกับกี่วันวะ เดือนหนึ่งกับ3 เดือนหนึ่งกับ4 วันเองอ่ะ เฮ้ยอย่าไปกัดก้อนหิน ฟันจะหลุด ไปไปไปเข้าบ้านได้แล้ว ยายเอิญเอาโอ้เนี่ยยาย เอิญเอาแว่นเนี่ยยาย ไปไป ไปหายายไป ไปหายายหายายยายมาแล้วยายมาแล้ว เอากินนมเฉย
กินเยอะไหมข้าว
ยังไม่กินเลย ให้กินแล้วยังไม่กิน ขอมือหน่อยครับ พี่โอขอมือหน่อยครับลูก ขอมือหน่อยลูกหน่อยขอมือ ขอมือหน่อยโอ้ยจะมาโง่แถหมาบ้านนี่คือโง่แถวอะ
ขาวเหรอนี่
สีเหลือง วันนี้หนูต้องอาบน้ำเป็นวันแรกนะเนี่ย เดี๋ยววันนี้หนูจะอาบน้ำแล้ว วันนี้หนูจะอาบน้ำหน่อยยายมื่อนี้แว่นที่อาบน้ำหน่อยยาย มันเย็นแล้ว มามาใครจะกินข้าว อุ้ย มีคนจะกินข้าวไหมเนี่ย กินใส่นี่ก็ได้เนาะ ไม่ต้องเทใส่ถาดหรอก มานี่นี่นี่ เด็กหนี เอาลงนะ กินข้าวโอ้ยคือเชียบเดี๋ยววะ มันคือเชียบเดี๋ยววะ โอ้ลงมาไม่โอ้ โอ้มากินแม่แว่นกินเบิดก่อนเนี่ย อุ้ยแซ่บไว้แซ่บแซ่บ ไม่เน็ดมือแต่กินข้าวกับเป็นที่แซ่บๆนะโอ้เนาะ โอ้ทำไมยังไม่ค่อยหิวอะแว่น เหมือนโอ้อิ่มนมอยู่อะโอ้แว่นนมแว่นเอาหัวใส่ข้าวหมดอะโอ้ก็เลยไม่อยากกินเท่าไหร่อ่ะ ไปเลย กินข้าวกับพี่เร็ว พี่โอไม่ชอบ พี่โอชอบสีเหลือง พี่โอไม่ชอบสีฟ้า ไปละ เขาพากินเขาจะคล้องไปนางเหรียญเอา โอ้ หมูตุน <laughs> โอ้ พี่โอมากินข้าวเร็วๆลูก พี่แว่นกินหมดแล้วนะ พี่แว่นกินหมดแล้วนะ มามามาเร็วๆ ไปนั่งชมวิวอะไรอยู่ตรงนั้นเฮ้ยพี่แว่นกินเยอะเลยวันนี้อาเอ๋ อาเอ๋ อาเอ๋อร่อยไหม กระแชบยุดตะละปะป๊า แว่นอิ่มละละแว่นเจ้ากวนแล้ว แว่นเจ้ากวนแล้วนะนะแว่นเบิ่งเหนียงแว่นซะก่อนแน่ <laughs> ไหนทำหน้าย่นๆให้เพื่อนพี่ๆดูหน่อยเร็วทำหน้าย่นๆให้พี่ๆดูหน่อย กินอีกดีกว่ามันเป็นที่แซ่บๆว่ะ อาโอมากินข้าวลูก โอ้ครับ มากินข้าวลูก มามาเร็วๆ เอา กินแต่นมบัดเนี่ย กินแต่นมมากินข้าว โอ้ย พี่สีใหญ่คือเอื่อยอ่ะ ฮะ มากินติ โอ้ไม่หิวอ่ะ โอ้กินนมแม่แล้วอ่ะ โอ้กินนมแล้วอ่ะโอ้ไม่หิวอ่ะโอ้ง่วงอ่ะ โอ้ง่วงอ่ะง่วงมาก อหย่างมันขึ้นละโอ้ พี่แว่นก็ ไปเล่นบอลคนเดียวแล้วอะ มาเร็วๆ โอ้ เร็วๆเร็วๆ พี่แว่นไปกินผ้าอีกแล้วนะลูก อาโอ อาโอ โอ้ย ดูนะพี่แว่นทำอะไร ดูนะพี่แว่นทำอะไร ทำไมมันมืดแต่ว่าเฮ้ย แอบเข้าซอกอีกแล้วนะเธอ อีหยังอะนะโอ้ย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 แว่นน้ำมากกล้องอ่ะแว่นน้ำมากกล้องอ่ะแว่นสวยว่าพี่แว่นสวยว่า จะมีผู้ใดฮักแว่นบ่นี่ แว่นขี้ดื้อนี่ บอลหนูไปไหนอะลูก เอาแว่น เอา โอ้มาอยู่กับพี่เร็ว นอนตากอากาศยำตีนเจ้าของเลยวันนี้ ยำขาเจ้าของอ่ะแซ่บอยู่บ่ยำขาเจ้าของอ่ะ ฮะ แซ่บอยู่อ่ะ <laughs> มันใช่เว้ยมันใช่เว้ยโอ้ยปากมีแต่ขี้ดินนะชอบเล่นอ่ะชอบเล่นดินอ่ะเดี๋ยววันนี้อาบน้ำนะครับวันนี้อาบน้ำนะลูกนะ ขอมือเนี่ย ขอมือเนี่ยเร็วๆ ตอนใดที่ให้มือนี่ขอคู่มือกับบ่ให้จักเทือขอคู่มือกับบ่ให้จักเทือขอมือแน่เร็วๆขอแน่ขอแน่มือดิขอมือแน่นี่เร็วๆแม่งกินเข่าเบิดเลยชัว ผมหล่อไหมอ่ะพี่ผมหล่อไหมอ่ะพี่ผมหล่อเปล่า เมิดแล้วบัดนี้ เมิดแล้วเมิดแล้วมึงจะกินหยังละสัว เดี๋ยวบ้าให้ใหม่ช่วยสายก่อน ช่วยกันจะกินเด้อ เอาแว่นทำอะไรอ่ะแว่น แว่นไม่ออกมาละแว่น ฮะ <coughs> โอ้ย เป็นเสียงแห้งๆวะ มันหมดแล้วลูกแล้วหนูจะกินอะไรล่ะคนนี้ มันหมดเหรอตัว แล้วพี่โอจะกินอะไรอ่ะพอกินก็กินหมดแล้วค่อยมาเลียกินอ่ะ แม่ตักมาให้โอ้หน่อยสิ แม่ตักให้โอ้หน่อยสิ ตักข้าวอ่ะ อยู่ในกระป๋องอ่ะ ตักในกระป๋องอ่ะ เอา โอ้จะกินเนี่ยโอ้มามักคุกใช้กับข้าวอ่ะโอ้มากินเพี้ยวๆอ่ะ โอ้มากินเพี้ยวๆอ่ะโอ้มากัดกินนะ เอา สวัสดีพี่ๆก่อนเร็วโอ้สวัสดีพี่ๆก่อนเร็ว เร็วๆฝากติดตามพี่โอ้กับพี่แว่นด้วยนะครับ พี่โอ้กับพี่แว่นกำลังซนเลยอะครับ พี่โอ้ครับ โอ้ลูก อ๋อนอนหมดแล้วแล้วไม่กินข้าวอีกเหรอ พี่แว่นน่ะอิ่มแล้วนะแต่หนูกินสองคำเอง เอาตักให้เฉยๆอ่ะ พี่โอไปกินกับแม่เร็ว อุ้ยไม่ต้องเอาให้เยอะ พี่โอกินนิดเดียว ไง ไปกินแล้วนั่นน่ะกินเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว โอ้ไม่ชอบใส่ข้าวลูก โอ้ชอบเพียวๆป่ะ เพียวก็ไม่กิน เออ กินให้กินแล้วลูก อ้าวไม่กินล่ะ มันมากันน่ะนะ มันเป็น เม็ดเม็ดอ่ะ กินเลยลูก หนูกินนิดเดียว แล้วหนูจะโตไหมนี่ฮะ กินทีละนิดทีละหน่อยจะโตไหมไม่มีพี่แว่นแย่งเหรอ ฮะ พี่แว่นไม่แย่งอ่ะ พี่แว่นอิ่มแล้ว โอ้ยมันก้อนใหญ่อ่ะแม่ก็เอาออกให้หนูหน่อยสิ อันนี้ ก้อนเล็กแล้ว โอ้ยกินยากแท้เนาะบักน้อยๆนี่ ฮะไม่กินเหรอ เอาแว่นกินไหมลูกกินอีกไหม <laughs> กินอีกหรือเปล่า กินอีกหรือเปล่า หืม แบบไหนก็ไม่เอาสายๆค่อยกินนะลูกนะ นอนจ้า เด็กน้อยสวัสดีครับ